ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มารีวิวของที่ซื้อจากอินเทอร์เน็ตเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ เป็นแบบไฟเลี้ยวท้ายที่เอามาใส่เพิ่มกับตูดสั้นนะครับ ท้ายสั้นครับ ไม่ใช่ตูดสั้น เป็นไฟ แอล อี ดี ครับ ไฟวิ่งนะครับ เป็นไฟเลี้ยววิ่ง อบอกสถานะซ้ายขวาวิ่งครับ อันนี้ก็มาแกะกล่องให้ดูมารีวิวให้ดูนะครับ เพิ่งซื้อมา อ่า ของญี่ปุ่นนะครับ Made in Japan ครับ แพ็กเกจจิ้งก็มาประมาณนี้นะครับ แกะให้ดูเลยนะครับ เพิ่งสั่งมาแล้ว เพิ่งมาถึงก็เลยแกะกล่องรีวิวให้เพื่อนๆดู เผื่อมีคนสนใจนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟ แอล อี ดี ที่ต่อกับรถมอเตอร์ไซค์ได้เลย มีรีเลย์ในตัวนะครับ มีซ้ายขวา เดี๋ยวก็เอาไปลองใส่มอเตอร์ไซค์ดูนะครับ อันนี้ ว่ารีเลย์มันจะตรงรุ่นหรือเปล่า มันต้องเพิ่มหรือเปล่าอะไรแบบนี้เราต้องเอามาดูอีกที ก็ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ มีเป็นปลั๊กสายไฟตัวผู้มาให้ เราจะต้องไปต่อกับตัวเมียอีกทีนึง อาจจะต้องตัดสายของเก่าแล้วก็หาซื้อตัวเมียมาใส่อีกทีนะครับ อันนี้ ลักษณะก็จะอยู่ประมาณนี้ ไฟมันจะวิ่งครับ วิ่งครับ รูปลักษณ์สวยงามดีครับ ดูแข็งแรง งอได้ไม่เยอะ อ่ะ วัสดุดี เหมาะกับการใส่กับท้ายสั้นนะครับ ท้ายสั้นแต่งที่มี อ่า มีอะไรอะ มีรูเสริมมาให้ ติดกัน ก็สำหรับท้ายสั้นที่ผมเคยรีวิวไป อันนั้นก็มี มีเหล็กเสริมมาให้ เป็นรูนะครับ แล้วก็สามารถถอดน็อตแล้วก็ไปใส่ในรูแล้วก็ขันน็อตเข้าไปได้เลย อันนี้ถอดออกมาแล้วก็ใส่ได้ตามปกติเลยครับ ซื้อมาในอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ก็เหมือนเหมือนเดิม ซื้อมาราคาร้อยกว่าบาทครับ ไม่แพง แล้วก็น่าจะใช้งานได้ดี เดี๋ยวผมลองเอาไปใส่รถแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปเป็นภาพนิ่งให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ ครับผม ดูแล้ว ไม่น่าจะมีอะไรเยอะ สั่งในอินเทอร์เน็ตนะครับ อ่า พวก Lazada Shopee อะไรพวกนี้ครับ ราคาก็ไม่แพง วัสดุพอตัว ก็ดูโอเคเลยครับ ถ้าเกิดมันใช้งานได้ ยาวๆนี่ก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ กับราคาร้อยกว่าบาทเนี่ยครับ รวมส่ง ลองไปหาดูหาซื้อดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ มีขายเยอะเลย แต่ตัวนี้ที่ผมเลือกมาก็ทรงมันจะเรียวๆหน่อย อ่า มีไฟ แอล อี ดี สิบสอง ดวง อ่า มันลักษณะมันก็จะวิ่งวิ่งวิ่ง เดี๋ยว ผมจะต่อให้ดูแล้วก็ถ่ายเป็นวิดีโอวิดีโอให้ดูอีกทีนะครับนี่ โอเคนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่เอา อ่า ไฟสวยๆเล็กๆอะไรไฟแต่งพวกนี้มาให้เพื่อนๆที่สนใจจะติดตั้งหรือตัดสินใจกันอีกทีนึง ก็ส่วนตัวก็คิดว่าว่าดีครับ ก็เลย ก็เลยเอามาแนะนำให้เพื่อนๆดู ครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายเป็นรูปนิ่งแล้วก็ แปะในวิดีโอให้อีกทีนึง หรือว่าเป็นวิดีโอถ่ายเป็นวิดีโอไฟวิ่งให้อีกทีนะครับ ขอบคุณครับ